เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เจอกั๋นมาแล้วครับผม กับเอ๋ซ่า ชวนแดกนะครับผม วันนี้จะมาชวนกิ๋นนะครับผม แกงเห็ดถอบครับผม วานี้เป๋นมาม่าครับผม วันนี้เป๋นแกงครับผม นี่แกงเห็ดถอบครับผม ใส่หมูสามจั๊นครับผม แล้วก็ใส่ยอดมะขามอ่อนครับผม วันนี้ แล้วก็มีนี่ครับ หมูย่างเกลือครับผม หมูย่างเกลือครับผม แกล้มน้อยๆ ครับผม ครับผม เฮามาลุยกั๋นแล้วครับผม ช่วงนี้หนูเข้าขนาดครับผม มาลุยกั๋นเด้อ ครับผม แกงเห็ดถอบใส่ยอดมะขามอ่อน นี่ยอดมะขามอ่อนครับผม ยอดครับผม ครับ เห็ดถอบนุ่มๆ ครับผม จะออกขาวๆ นะครับผม ถ้าออกดำตางในนี่ถือว่าแก่นะครับผม เหมาะ ครับ เห็ดถอบครับผม เหมาะครับผม เต็มช้อนเลยครับผม มา กิ๋นกั๋นครับผม แกงเห็ดถอบครับผม ใส่ยอดมะขามอ่อนครับ ลุยครับผม คนลำคนเหมาะครับ ปี๋ไหนมีเตี้ยต้องกิ๋นครับ สุดยอดครับผม เหมือนแมงมันนะครับผม แต่แมงมันจะแปงไปหน่อยครับ ทีนี้บ้านผมออกแล้วครับ แมงมันครับผม ออกกับแมงเม่าครับ ของแปงๆ ลำๆ ต้องเอาไว้ช่วงสุดท้ายครับผม ของกิ๋นปี๋ไหนมีเตี้ยงครับผม เหมาะครับผม เหมาะแต๊ๆ แกงเห็ดถอบใส่ยอดมะขามอ่อนครับผม แบบเผ็ดๆ ครับผม สุดยอดครับผม โอ้ อิ่ม ครับผม เมนูเห็ดถอบ แกงเห็ดถอบ จบลงมาแล้วครับผม ครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมเรื่อยๆ มานะครับผม ที่เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมตลอดมานะครับผม ผมบ่มีสิ่งหยังที่จะตอบแทนได้ครับผม กับท่านผู้ชมได้นะครับ มีคำว่าขอบคุณหลายๆ นะครับผม ครับ ช่วงท้ายครับผม ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าจะก็ดี ผมจะมากิ๋นอะหยัง จะปาไปแอ่วตี้ไหนนะครับ ติดตามชมนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมขอลุยงานนะครับผม ฟ้าฝนบ่ค่อยเป๋นใจ๋ใหญ่ครับ ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ